เริ่มใหม่ขออีกทีนึงลูก คิว action
เมื่อไหร่ฉันจะหนีแกพ้นสักที
ไม่ใช่พี่คนเดียวหรอกที่อยากหนีผมก็ด้วย แก้วพี่แก้วรอด้วยใช่ไหมครับแก้วโหลด
นั่นไงหาเรื่องอีกแล้ว
แก้วอะไรว่าจะกล้าหาเรื่องกล้าไม่อยากเป็นแบบนี้นะ
แกนั่นแหละจอมหาเรื่องฉันอดได้ของจากพ่อก็เพราะแกใช่สิพ่อรักแกมากกว่าฉัน
ไม่จริงพ่อรักพี่มากกว่าผมอะไรก็พี่ โอเคความรู้สึกของพี่เป็นยังไงลูกบทนี้พี่
โกรธนะคะ
แก้วรู้สึกยังไงครับพี่แก้ว
โกรธค่ะอารมณ์โกรธนะ
โกรธยังไงพี่แก้วจะต้องโกรธแบบโกรธโทษน้องอย่างเดียวเลยเป็นแบบคิดว่าตัวเองถูกเสมอ พี่แก้วถือว่าเป็นพี่ไงพอถือว่าเป็นพี่ปุ๊บพี่ต้องถูกเสมอ
เมื่อไหร่ฉันจะหนีแกพ้นสักที
ในความเป็นพี่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
นั่นไง หาเรื่องอีกแล้ว
ขออีกทีนึงนะ พี่ เดี๋ยวพี่จะกลับไปที่พี่อีกรอบนึงนะลูกนะพร้อมคิว action
เมื่อไหร่ฉันจะหนีแกพ้นสักที
ไม่ใช่พี่คนเดียวที่อยากหนีหนูก็ด้วย แก้วพี่แก้วรอด้วยใช่ไหมครับแก้วโหลด
นั่นไงหาเรื่องอีกแล้ว
พี่แก้วอะไรว่าแต่กล้าหาเรื่องกล้าไม่อยากเป็นแบบนี้นะ
แกนั่นแหละจอมหาเรื่องฉันอดได้ของจากพ่อก็เพราะแกใช่สิพ่อรักแกมากกว่าฉัน
ไม่จริงพ่อรักพี่มากกว่าผมอะไรก็พี่ ครับโอเค กลับมาที่บีมเดี๋ยวไปที่จัสตินนะครับ